คิดไปไกลแล้วนี่อยากให้ท่าน พูดกับแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็พูดกับสังคมที่เขาได้คิดไปไกลเกินกว่าที่ว่า ข้อเท็จจริงนะครับอยากให้ท่านพูด
อันนี้ทาง
นิดหนึ่งครับ
ก็ได้กล่าวเมื่อกี้แล้วครับว่าขอ
ข่าวไปแล้วจะไม่พูดซ้ำอีก
ไม่ทราบไม่ว่าทั้งท่านสื่อมวลชนก็เป็นผู้ให้ความยุติธรรมแก่ทุกฝ่ายนะครับเป็นผู้รักษาความยุติธรรมด้วยว่าข่าวที่ออกไปนะครับ ถึงไม่และไม่ระบุชื่อก็มันก็สามารถในจังหวัดอุดรก็นับได้อยู่แล้วว่าโรงพยาบาลเอกชนมีกี่ที่ใช่ไหมนะครับมันก็เกิดความเสียหายอยู่นะครับแต่ในทั้งนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจของท่านประธานนะครับก็ยินดีแล้วในส่วนที่บอกว่าจะต้องมีหมายเรียกหรือไม่นะ ขอกราบเรียนเลยว่าไม่ต้องมีหมายเรียกท่านก็ได้ครับ ยินดีที่จะโทรศัพท์เชิญท่านมาให้ข้อมูลอะไรท่านก็ยินดีมาตลอดไม่จำเป็นต้องมีหมายเรียกทั้งอะไรนะครับไม่ต้องเป็นทางการก็ได้ หรือแม้ท่านผู้สื่อข่าวอยากจะได้ข้อมูลจะสอบถามมาก็ยินดีที่จะตอบครับผมนะครับ
ท่านประธานเคยเจอพระรูปนี้มาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ ไม่ว่าจะเป็นที่วัดหรือว่าที่โรงพยาบาล
เคยเจอในรูปอะเคยเจอ
แสดงว่าการตรวจสอบประวัติอย่างที่ท่านทนายว่าเป็นเรื่องของโรงพยาบาลและไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหมายความว่าไม่ใช่มีทรัพย์สินส่วนตัว
ไม่ใช่ทำในเพื่อส่วนตัวครับทำเพื่อในการที่โรงพยาบาลจะบริจาคเงินให้กับองค์กรหรือกิจการที่พระองค์นี้ท่านเป็นคนดูแลบริหารอยู่นะฮะเราก็เลยต้องขอตรวจสอบผู้บริหารโครงการนั้นแค่นั้นเองครับ
กี่โครงการครับ
ก็มีโครงการเดียวนะครับที่เราจะบริจาคครับ
ทำไมท่านถึง
เดี๋ยวผมเรียนนิดหนึ่งนะไอการตรวจสอบเนี่ย ผมตรวจสอบทุกโครงการนะครับ
ครับ
นะสอบถามไม่ใช่ตรวจสอบ
สอบถามนะครับไม่ได้ตรวจสอบ
นะสอบถาม
อันนี้ไม่ได้มีการแบบว่าค้นข้อมูลอะไรแต่สอบถาม
นะโทรไปถามไม่มีไม่รู้จะเอาไปทำไม
ครับเพียงสอบถามผู้ที่รู้ว่ายังไงอะไรอย่างนี้ครับครับผม
นะสอบถามเป็นยังไงนะ
ทำไมเราไม่ใช้
เป็นพระแท้พระเทียม
อ่า
นะเดี๋ยวนี้มันต้องสอบนะเพราะว่ามันเป็นระเบียบนะครับ
ทำไมเราไม่ใช้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลไปสอบถามนะครับทำไมต้องไปใช้
ระเบียบ
คุณ
คนอื่นที่อยู่นอกพื้นที่ฮะอย่างคุณวิเวศนะฮะ
คือเราไม่รู้จักใครอะนะเราไม่รู้จักใครนะครับเพราะว่าการสอบถามก็ต้องสอบถามคนที่เขารู้จัก
อืม
ทีนี้ในประเด็นเรื่อง
อ๋อคุณวิเวศกับพระหมอนี่รู้จักกัน
ผมไม่ทราบครับ
คุณวิเวศผมก็ขออนุญาตให้อย่างนี้กันนะครับประเด็นของคุณวิเวศที่ว่ามีความ ทางพนักงานสอบสวนหรือขั้นสื่อมวลชนหลายๆแขนงสงสัยนะครับ ก็ได้ให้การกับพนักงานสอบสวนถึงที่มาที่ไปถึงความสัมพันธ์ทั้งหมดแล้วนะครับการที่ออกมานะครับมันก็ ในลักษณะการวิพากษ์หรือวิจารณ์บางครั้งนะครับก็อาจจะมีความรุนแรงหรืออาจจะมีผลกระทบ ซึ่งบางทีก็เหมือนกับว่าเป็นการ วิพากษ์ไปในทางที่ยังไม่มีพยานหลักฐานอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็มันก็เกิดส่งผลกับคุณบรรเจิดนะฮะซึ่งท่านทุกคนก็คงจะทราบพอจะทราบหลายๆข่าวที่ออกมามีผลกระทบถึงขนาดไหนนะครับผมก็อยากจะวิงวอนว่าขอให้ท่านสื่อมวลชนนะครับหรือประชาชน หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือโดยเฉพาะท่านตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับในการวิพากษ์ข่าวหรือการให้ข่าวนะฮะก็ขอท่าน ได้โปรด ชี้แจงแสดงเหตุผลให้มันชัดเจนให้เพื่อให้สื่อมวลชนหรือประชาชนได้ทราบข้อเท็จจริงนะครับเพื่อไม่ใช่ว่าถ้าท่านวิพากษ์หรือวิจารณ์กันไปโดยไม่มีพยานหลักฐานเนี่ยก็เหมือนการลงโทษ หรือการตัดสินโดยยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรชี้ชัดเลยนะครับขอวิงวอนประเด็นนี้แก่ท่านผู้สื่อข่าวและก็ประชาชนที่รับฟังหน่อยนะครับแต่ในส่วนข้อเท็จจริงทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้นะครับ คุณบรรเจิดก็ได้ไปให้การในฐานะพยานกับพนักงานสอบสวนทุกเรื่องทุกประเด็นนะฮะ ทุกข้อเท็จจริงที่ท่านพนักงานสอบสวนหรือท่านสื่อมวลชนต้องการจะทราบนะครับก็ลองถาม ท่าน และตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่จะให้ข่าวในครั้งต่อไปได้นะครับ